เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องเบ็ดนะครับว่าเบ็ดอันไหนในตก MEGALODON ดีที่สุดนะครับ ป้าบ อย่างแรกเลยมาดูในคลังของผมก่อนตอนนี้ ในคลังของผมนะครับ ให้ทุกคน ตัดพวกนี้ไปเลย เช็คง่ายๆเลยนะครับ พวกเบ็ดที่รับน้ำหนักได้ต่ำกว่า 50,000 คือไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ป้าบ อันนี้ รับน้ำหนักได้ 2,500 นะครับ ดูเป็นหลักเลย ดูน้ำหนักเป็นหลักเลยนะครับ ตัว Relic Rod ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ Plastic Rod ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นี่นะครับมันรับน้ำหนักที่กิโล 100 โลไม่ได้นะครับ Fast Rod นะครับ 175 ไม่ได้ นี่ 2,000 นะครับเบ็ด Curry Rod เบ็ดที่ซื้อจาก Forsaken นะครับ อันนี้ไม่ได้ Destiny Rod นะครับ อันนี้ก็ตกไม่ได้นะครับ รับน้ำหนักได้แค่ 2,000 ป้าบไอ้นี่ล่ะ <laughs> เรียนฟอสซิน Rod ตัวนี้รับน้ำหนักได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะตกได้ไหมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตกได้นะ แต่ว่าพวก lure speed หรือว่าค่า luck เนี่ยน้อยมากๆนะครับ มันสามารถตกได้แต่ว่าน้อย คือไปหาเบ็ดอื่นยังดีกว่านะครับ เดี๋ยวเก็บไอ้พวกตึงๆไว้ทีหลัง Phoenix Rod นะครับ รับน้ำหนักได้ 2,800 อันนี้ตกไม่ได้นะครับ แต่ว่าค่าโดยรวมปกตินี่คือแบบโอเคมากเลยนะ เหลือแต่ค่า resilience เนี่ยน้อยไปหน่อย DC Shop มีไก่ map Fisch เริ่มต้น 39 บาท ไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ดซิสนี่ก็มี รับกด game pass ราคาถูก รับเติม Robux แท้โปรโมชั่นอีกเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยแน่นอน 100% มีแจกโค้ดด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย Flimsy Rod นะครับ รับน้ำหนักได้ 10,000 10,400 ไม่ได้ครับ เอ้ย 10,000 อะไรล่ะ 10.4 กิโลอันนี้ลืมไปเบ็ดอันแรกเลยนะว่ะ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นเบ็ดนี้นานนะ นะครับ เบ็ดน้ำวน ตอนนี้รับน้ำหนักได้ 2,000 นะครับ อันนี้ตกไม่ได้เหมือนกัน ป้าบ Carbon Rod นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 600 อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ Mystic 2,000 ไม่ได้เหมือนกัน น่าเสียดายนะครับ ที่ Mystic อาจจะไม่ได้ใช้ยาวเลยช่วงนี้ เมื่อก่อนเบ็ดที่ใช้ดีมากเลยนะ เมื่อก่อนแบบใช้เป็น main ได้เลยอะแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เบ็ด lapis ครับ รับน้ำหนักได้ 700 อันนี้รู้เลย ไม่ได้นะ จะตกปลาไวเวอร์ ตกปลาแบบ lure speed 72อะแต่ค่า luck กับค่า resilience นี่คือ ขี้มากครับ Fortune Rod รับหนักได้700นะ เฮ้ย จำไม่ได้ซื้อที่ไหน เป็นเบ็ดแม่เหล็กแน่เลยได้ซื้อที่ฟิลิปปินส์ เทเลฟิน ฟิลิปปินส์อะไรอะเทเลฟิน <laughs> อันนี้รับหนัก700จึงตกไม่ได้นะครับ Magma Rod รับหนักได้1,200อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน Training Rod Training Rod อันนี้ก็ไม่ได้นะครับรับหนักได้9กิโล9กิโลไม่ใช่ 9,000 นะ9กิโลเบ็ดไมดัสครับ ไมดัส 4,000 กิโลอันนี้ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ได้นะครับรับหนักได้ 4,000 กิโลถือว่าน้อยมากๆ Magnet Rod Magnet Rod รับน้ำหนักได้ 10,000 กิโล อันนี้เริ่มใกล้ละเริ่มใกล้ได้ละแต่ว่ายังไม่ได้นะครับต้องขั้นต่ำ 50,000 กิโล ถึงจะได้ Sturdy Rod ครับ Sturdy Rod รับน้ำหนักได้ถึง 100,000 นะครับ แต่ว่าค่า lure speed ให้น้อยมากอันนี้ก็สามารถตกได้นะครับเฮ้ยแม่งไอ้นี่เบ็ดเทพเจ้าเลยนะ ติดอย่างเดียวแบบค่า stat แบบมันรับน้ำหนักได้อะแต่ว่า มันแบบว่า lure speed มันให้น้อยมากครับตกช้ามากๆใส่ Hasty ก็ยังไม่พอนะครับ ต้องไปใส่พวก lapis อีกนะผมจะได้ตกเร็วขึ้นมานิดนึง ก็คือก็ยังมีเบ็ดอื่นที่ดีกว่านี้นะครับแต่ถ้าใครจะใช้มาตกก่อนก็โอเค อ่ะ ฟันเกลเบ็ดอีเวนต์นะ อันนี้รับหนักได้200ตกไม่ได้ครับนี่อะไรเอ่ย Hunted เบ็ดอีเวนต์เหมือนกันรับหนักได้1,000ตกไม่ได้โอ้แทบไม่ใช้เลยนะเนี่ย Lucky Rod Lucky Rod รับหนักได้175กิโลนะครับอันนี้ไม่ไหวไม่ไหว เบ็ดออโรรา ออโรรารับน้ำหนักได้ 6,000 นะครับ 6,000 ก็ยังตกไม่ได้นะครับ MEGALODON เรามาดูเบ็ดตึงๆบ้างดีกว่านะครับเบ็ดตึงๆเบ็ดไหนอีกว่า เดี๋ยวมาเทียบนะครับซูเคนกับ Rod of the Deep ที่อัปเดตที่แล้วเลยนะ ซูเคนเนี่ยรับน้ำหนักได้ 5,000 นะครับ 5,000 ก็ยังไม่พอนะอย่างน้อยต้อง 50,000 นะเพิ่มศูนย์อีกสักตัวแล้วถึงจะตกได้นะ นี่ครับ Rod of the Deep แล้วน้ำหนักได้ 30,000 ครับ ค่าโชคอะไรดีหมดเลย ยกเว้นแต่แบบมันขาดอีกนิดนึงจริงๆมันขาดรับน้ำหนักได้ถึง 50,000 นะครับมันเลยไม่ได้ใช้กัน จริงๆอ่ะตก MEGALODON ต้องใช้น้ำหนัก 50,000 อ่ะถ้าช่วงก่อนอ่ะช่วงก่อนตอนที่มันยังน้ำหนัก 30,000 อยู่อ่ะตอนที่แอดมินยังไม่ปรับอะครับมันจะสามารถตกได้นะ ตัวนี้เลยไม่แน่ใจว่าตัววิญญาณเนี่ยมันจะดึงมาให้ไหมแต่คงคิดว่าไม่นะครับเบ็ดนี่นิยมเหมือนกันนะครับราคาแค่ 120,000 ไปซื้อเอาที่เกาะเอ็นชานะครับ รับหนักได้ไม่จำกัด resilience ให้มาถึง 35% เลยทีเดียว control ก็ใหญ่นะครับ ค่า luck ก็ไม่ได้แย่ครับ lure speed เนี่ยแย่มาก <laughs> ค่า lure speed เนี่ยมันตกช้าเฉยๆนะครับ ทุกอย่างมันดีหมดเลยยกเว้นมันตกช้านะครับ ก็เอามาใช้ตกได้นะ Megalodon ถ้าทุกคนขยันกดเช็คกันนะครับ เหลือเบ็ดอะไร นี่เบ็ด no life เบ็ดเลเวล500 อันนี้รับน้ำหนักได้ infinity ครับ ค่า resilience เนี่ยบวกมาให้ 15% control อีก เกินครึ่งเลย เกินครึ่งนะครับ ผมก็ยังเชียร์เบ็ดนี้อยู่นะ no life ใช้ตกได้ทุกงานจริงๆ เบ็ดนี้ดีสุดๆครับ ค่า luck มาให้ที่มาถึง100เลย แล้วก็ค่า lure speed นะครับ อยู่ที่ 90% 90%เลยนะครับ อันนี้คือแบบดีมากๆ ดีโคตรๆ ใช้ตก Megalodon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดใน enchant เบ็ด craft กันบ้าง ตัวนี้รับหนักได้12,000นะ รับหนักได้12,000ก็ยังไม่พอสำหรับตกของ Megalodon นะครับ แต่ว่าค่าที่เหลือเนี่ยโอเคเลยนะ เอ้ย เกือบเกือบดีเลยนะครับ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ Precision Rod ตัวนี้ Wisdom Rod นะครับ รับหนักได้800 อันนี้ข้ามได้เลย อันนี้ใช้มือใหม่นะครับ มือใหม่ต้องใช้ <coughs> มือใหม่ก็ไหวอยู่ นี่ครับ อันนี้รับหนักได้1,000เบ็ดไม้ไผ่ อันนี้ก็ข้ามๆไปนะครับ ไม่ได้ดีปั๊บ Season Rod ตัวนี้รับหนักได้3,000 3,000ก็ยังไม่ดีนะครับ ถ้าเอามาตกเป็น Megalodon นะ แต่ว่าพวก stat เงี้ยก็คือก็โอเคอยู่นะ แต่ stat ก็ไม่ได้ดีมากครับ เบ็ดนี้ Riptide Rod นะครับรับหนักได้3,500ตัวนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็เฉยๆยังตกไม่ได้ ตัวนี้ล่ะ Voyager Rod รับหนักได้2,800อันนี้ก็ยังตกไม่ได้นะครับป้าบ The Rose Rod The Rose Rod เบ็ดอันนี้ตกได้นะครับรับหนักได้50,000เป๊ะเลย คือขั้นต่ำของ Megalodon เลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย หลังจากตก Perfect ไปแล้ว 6 ครั้งนะครับ ตัวนี้จะมี Special Mode that boost Luck นะครับทำให้ค่าโชคของเราเพิ่มอีก 150 นะครับสำหรับตกปลาอีก 3 ครั้ง หลังจากเราตก Perfect ได้ 6 ครั้งแล้วเราจะได้โชคมาอีก3ครั้งนะครับ บวกอีก 150 ก็คือโชคดี แต่ว่าตกได้ยากครับ เพราะว่าค่า resilience เนี่ยให้มาแค่ 5 แล้วก็ control ให้แค่ 0.08 นะคือน้อยสุดๆป้าบ นี่ล่ะ ตัวนี้สามารถตกได้นะครับ รับน้ำหนักได้ infinity เลยตัว Celestial Rod ค่า luck ให้ไม่แย่ครับ ค่า lure speed ก็โอเคนะ หลังจากตกปลาไปแล้ว 85 ตัว Summon Celestial Power 5 นาที Boost 50 luck Boost Lure Speed 30%นะครับ จับปลา Celestial Mutation บวกอีก 30% EXP คูณ 30% สำหรับพวกมัน ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เบ็ดนี้ เอามาใช้ตก MEGALODON ได้โอเคเลย แล้วก็มีเอฟเฟกให้ด้วยนะ ตกปลาไปแล้ว 85 ตัวมีพลัง Celestial ออกมานะครับ 5 นาที boost โชคนะครับ boost lure speed นะครับ แล้วก็หลังจากตกปลาแล้วเราจะได้อะไรนะ กลายพันธุ์เป็น Celestial ด้วยนะครับ Celestial แล้วก็บวก XP 30% อันนี้โอเคมาก อันนี้เบ็ดอันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมมีรูปอยู่ นะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ขออนุญาตแปะรูปนะ ครับทุกคนแล้วก็มีอีก 2 เบ็ดนะครับ จะมี Eternal ไม่ใช่สิ Eternal King นะครับ ตัวนี้ให้ stat มาสามารถตก MEGALODON ได้นะครับ lure speed บวก 25% luck อีก 150 นะครับ Control 0.1 ไม่แย่เลย แต่ไม่มีค่า Resilience มาให้นะ อันนี้ต้องคิดนิดนึงว่าจะเอา Resilience หรือว่าเป็น lure speed นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 75,000 ตอนนี้ชิวๆครับ ตกได้ ทุกๆ 30 วิเนี่ย ตัวนี้จะมีโอกาส 10%นะครับ ที่จะ summon Royal นะครับ Royal Escort ตัวนี้จะ boost ค่าโชค 150%นะครับ ทุก boost ค่าโชค 100 150%นะครับ ได้ 10 วินาที แล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งจะเป็นตัวนี้เลยครับ Lord of the Forsaken Forgotten เฮ้ย Forsaken อะไรล่ะ Forgotten Fang นะครับ เป็นเบ็ด MEGALODON ตัวนี้ก็ได้นะครับ รับหนัก Infinity เลย Resilience อีก 25%นะครับ ค่า luck เนี่ย 125 lure speed อีก 45 นะครับ ใส่ Hasty ก็คือแบบเก่งจัด เก่งจัดๆเลย หลังจาก Perfect 5 ครั้งนะครับ passive ตัวนี้จะเรียก MEGALODON กระโดดมานะครับ จากห้วงลึกของห้วงน้ำห้วงลึกของน้ำนะครับ จะ boost เป็นขนาดของปลาที่ตกได้นะครับ 15-20%ตามนี้เลย สรุปนะครับ เบ็ดที่สามารถตกปลา MEGALODON ได้นะ จะมี King Rod นะครับ King Rod ตัวนี้หนึ่งมีตัวนี้ครับ Reinforced ผมไม่รู้ภาษาไทยอ่ะมันชื่ออะไร แต่ที่เอามาตกน้ำกรดนะครับ อันนั้นแหละ แล้วก็นี่ครับเบ็ด No Life เบ็ด No Life อีกหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็จะมีเบ็ดอีก 2 อันนะครับ ที่ว่าไปข้างต้นเลยนี่ตามนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เสียเวลามาดูนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you จ้า